สวัสดีค่ะ ร้านพิมพ์ลินินนะคะ วันนี้นะคะมาอวดงานรีวิวสวยๆนะคะ เป็นงานลินินล้วนนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเพจพิมพ์ลินินแฟนเพจนะคะ ลูกค้าพบกันวันเสาร์นะคะ จะมีงานเป็นงานมือหนึ่งและงานมือสองนะคะ ดูนะคะร้านเรานะคะ งานเสื้อสวยแล้วก็แจ่มมากลูกค้าซักรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นงานมือสองก็จริงนะคะ แต่ว่างามมากๆเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่ท่านไหนชอบสีสันนะคะ ลูกค้าลวดลายสีสันนะคะ มาได้เลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะกดนะคะ ลูกค้าทักแชทก่อน CF ทุกครั้งนะคะ ลูกค้าทักแชทก่อน CF นะคะ ร้านเราขายมานาน 4 ปีแล้วค่ะ ลูกค้านะคะ มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ ว่าสวยแน่นอนตรงปกแน่นอนค่ะคุณแม่ พบกันวันเสาร์ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าดูลายนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เสื้อลินินแท้ 100%นะคะ ลูกค้างานสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทเพจก่อน CF นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้หนูด้วย กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้ามีทั้งกางเกงนะคะ เห็นไหมเกงลินินนะคะเนี่ยลวดลายสวยมากเลยพรีเมียมนะคะ ลูกค้าราคาตั้งแต่นะคะ 170 บาทถึงนะคะ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาจับต้องได้แน่นอนสำหรับงานนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ ลูกค้าทักแชทเพจก่อน CF ด้วยแม่ๆท่านไหนที่ชอบชื่นชอบงานลินินนะคะ ลูกค้าชื่นชอบงานลินินนะคะ ลูกค้าฝากกดติดตาม ร้านน้องพิมพ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ